สวัสดีจ้า พ้อยายเย็นอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ พ้อยายเย็นกับพาเฮ็ดพาทำพากินคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ยายเย็นสิพามาแกงส้มเด้อจ้าเด้อ แกงส้มปลากระป๋องเด้อจ้า ก็มีปลากระป๋อง มีผักกาดขาว มีแครอท มีหัวไชเท้า มีถั่วเด้อจ้า มีถั่วฝักยาว แล้วก็น้ำมะขาม มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ มีเกลือจ้า แล้วก็มีพริกแกง พริกแกงส้มนะจ้า แล้วก็มีกุ้งนะจ้าเนาะ สิพาแกงส้มนะจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ แกงส้มปลากระป๋องนะจ้า เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำแกงกันเลยเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งเลยจ้า ใส่ผักที่สุกยากก่อนนะจ้าเด้อ แครอท แครอท ใส่ถั่วเลยเด้อจ้า ผักที่มันสุกยากเขาใส่ก่อนเนาะ ใส่ถั่วแล้วเขาก็สิได้ใส่น้ำตาลปรุง ใส่น้ำขาม ผักแล้วแต่ตามใจชอบเลยจ้ะเด้อ มักสุกหน่อยสุกหลาย สุกเปื่อยบ่เปื่อยเด้อจ้า เทโลดยาย เทเลย หมดแหละ ใส่หมดเลย โอ้ย สีสันน่ากินบ่จ้า เดี๋ยวรอให้ผักนิ่มจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ เทโลด โอ้ย ตากินบ่ค่ะ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แกงส้มปลากระป๋อง เปรี้ยวหวาน ซิมรสชาติเลยเด้อจ้าเด้อ เปรี้ยวหวานเลยเด้อ มักรสใดก็เติมเอาเด้อจ้า เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเย็นแหน่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งกิ้งๆ นำ เวลายายเย็นลงคลิปก็สิได้เห็นเนาะจ้าเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจแรงใจ ขอกำลังใจแหน่เด้อจ้า ได้ยายมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ใส่กุ้งแล้วเด้อจ้าเด้อ ใส่กุ้งแล้ว แกงส้มสุกแล้วเด้อจ้า มากินแกงส้มนำยายเด้อจ้า จั่งซี้เลยจ้า แซ่บ แซ่บเวอร์เลยจ้าเด้อ
ค่ะ ตกกุ้งพอแล้วเนาะ